รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้ธรรมนำชีวิต รายการที่จะนำคุณผู้ชมไปเรียนรู้หลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา เพื่อนำพาความสุขได้อย่าง ง่ายงามนะครับ รายการนี้อำนวยการผลิตโดยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยหรือมมร.ครับ มี2ช่วงของรายการที่คุณผู้ชมติดตามรับชมอยู่เป็นประจำนะครับ ช่วงแรกมมร.คู่ไทย และช่วงที่2ธรรมนำชีวิตครับ ในช่วงมมร.คู่ไทย คณะท่านผู้บริหารจะได้เมตตามาสนทนาธรรมนำกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยมาเล่าสู่ คุณผู้ชมทุกท่านทุกคนนะครับ ได้เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์กิจกรรมต่างๆ เพื่อสังคมและที่สำคัญเพื่อประเทศชาติไทยของเรานะครับ วันนี้จะเป็นตอนอะไรเรื่องราวเป็นอย่างไรติดตามรับชมได้ในช่วงมมร.คู่ไทยครับ
ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระเถรานุเถระขอเจริญพรท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่านนะวันนี้ รายการรู้ธรรมนำชีวิตนะฮะในช่วงมมร.คู่ไทยมาพบกับท่านญาติโยมสาธุชนนะฮะรายการนี้ผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาของประเทศไทยท่านสาธุชนทุกท่านนะฮะวันนี้ได้รับความเมตตาเป็นอย่างสูงนะฮะที่ท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยท่านรองอธิการบดีได้เมตตามาร่วมสนทนาเพื่อได้นำธรรมะหลักธรรมคำสอนในทางพุทธศาสนามามอบให้กับท่านญาติโยมสาธุชนเป็นเครื่องดำเนินชีวิตนะฮะนอกจากท่านเป็นผู้บริหารมหาวิทยาลัยในตำแหน่งรองอธิการบดีแล้วท่านก็เป็นพระสังฆาธิการนะฮะเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระรามหลวงวัดบวรนิเวศวิหารวันนี้ท่านพร้อมอยู่ตรงนี้แล้วขอเชิญทุกท่านได้น้อมนมัสการพร้อมๆกันนะฮะท่านพระอาจารย์พระมหาฉัตรชัยสุฉตฺตชโยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ถวายความเคารพครับท่านรองอธิการบดีครับ
ครับผมครับ
ผมท่านรองอธิการครับวันนี้เช้าวันนี้ก็มาอีกวาระหนึ่งเรายังอยู่ท่ามกลางการบังคับใช้ของกระทรวงสาธารณสุขนะเรื่องของการเว้นระยะห่าง
ครับ
การใช้เฟสชิลด์หรือแมสอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะก็เป็นส่วนสำคัญในชีวิตและที่สำคัญวันนี้เราบันทึกรายการอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหารท่าน
ครับ ครับ
รองอธิการบดีเองอีก สถานะหนึ่งก็คือเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงที่วัดบวรนิเวศวิหารและ วัดนี้เป็นวัดที่สำคัญในประเทศไทยในคณะสงฆ์ธรรมยุต
ครับ
แล้วก็ปีนี้เป็นปีสำคัญซึ่งเกี่ยวเนื่องกับ พระองค์ผู้เป็นอดีตเจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหารด้วยคือสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส วันนี้จะขอเมตตาท่านรองอธิการบดีได้มีปรารภถึงเหตุการณ์สำคัญและบุคคลสำคัญพระองค์นี้ครับ
ก็ก่อนจะเกริ่นนำให้ทราบนะครับว่าสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสเนี่ยเป็นใครเนี่ย เราก็อาจจะต้องทราบว่า อะไรคือสิ่งที่พระองค์ท่านทรงทำก่อน
ครับผม
นะเรารู้จักมหาวิทยาลัยสงฆ์ เรารู้จักโรงเรียนประถม เรารู้จักนักธรรมเรารู้จักบาลี ใครคือผู้ดำเนินการเรารู้จักเจ้าคณะพระสังฆาธิการเรารู้จักมหาเถรสมาคมเนี่ย
ครับ
ใครคือผู้ที่บุกเบิกธรรม สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสครับเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเป็นปีที่พระองค์ท่านทรงได้รับการยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่เราทุกคนควรจะต้องตระหนักแล้วรำลึกถึงพระคุณูปการของพระองค์ท่าน
พระองค์ท่าน
นะครับในฐานะที่เป็นผู้ที่บุกเบิกหลายๆอย่าง
ครับผม
ให้กับประเทศชาติและสังคมไทยรวมทั้งคณะสงฆ์ด้วยครับ
ครับผมแม้ในส่วนของมหาวิทยาลัยของเราเองมหามกุฏราชวิทยาลัยก็ได้รับพระกรุณาของสมเด็จพระมหาสมณเจ้าพระองค์นั้นอย่างไรบ้างครับ
พระองค์ท่านเป็นผู้ ริเริ่มให้มีการสถาปนามหาวิทยาลัยสงฆ์ครับ มหามกุฏเนี่ย สถาปนาปี 2436 นะปี 2436 นั้นเนี่ยเป็นปีที่พระองค์ท่านทรงสถาปนาให้ มหาวิทยาลัย ที่เป็นของคณะสงฆ์เกิดขึ้นนะมีนโยบายคืออยากให้พระสงฆ์นั้นได้เรียนรู้ ความรู้ต่างๆที่เป็นของชาติและของนานาชาติด้วยนะแล้วก็เป็นเกียรติภูมิของชาติด้วยแล้วก็เรียนรู้สิ่งต่างๆแล้วเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาครับ
ครับในวัดบวรนิเวศวิหารที่ท่านรองอธิการบดี บวชที่นี่แล้วก็ เป็นผู้ช่วยเจ้าวาด
ครับ
วัด บวรนิเวศวิหารด้วยเนี่ยเวลาเรา เราสอนพระด้วยกันหรือเราให้การศึกษาในเรื่องประวัติของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า
คือสิ่งที่เราพูดถึงสมเด็จพระมหาสมณเจ้าเนี่ยคืออย่างที่ทราบนะวัดบวรเนี่ยเอาวันที่พระองค์ท่านสิ้นพระชนม์คือวันที่2สิงหาเนี่ยเป็นวันสำคัญของวัด แล้วก็เป็นวันที่ทำบุญระลึกถึงอดีตเจ้าวาดเพราะฉะนั้นอดีตเจ้าวาดทุกพระองค์ก็เอามารวมทำในวันที่2สิงหา
ครับ
ยกพระองค์ท่านเป็นเขาเรียกว่าเป็น number one ของ ผู้ที่มีประวัติศาสตร์อันสำคัญต่อทั้งวัดด้วยทางประเทศชาติด้วยครับถือว่าเป็นบุคคลสำคัญที่วัดให้ความสำคัญ
ครับ
เป็นลำดับต้นนะครับ
ครับ
ทีนี้การถ่ายทอดให้คนได้รู้ว่าพระองค์ท่านสำคัญอย่างไรนั้นน่ะ ประเด็นที่1เลย ถ่ายทอดทางด้านการเรียนการสอนครับ ตำราบาลีไวยากรณ์ที่เราเรียนเราทราบไหมว่าเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
คนที่จะเรียนบาลีไวยากรณ์ต้องเรียน ตำราไวยากรณ์มูลปกรณ์
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นคัมภีร์เก่ามูลปกรณ์ คนที่จะเรียนมูลปกรณ์รู้เรื่องนั้นประมาณ3ปี
โอ
กว่าจะเรียนไวยากรณ์บาลีรู้เรื่อง
้ ครับ
นะเพราะฉะนั้นกว่าจะเรียนไวยากรณ์จบก็ท้อไปแล้วครับ สมเด็จพระมหาสมณะทรงเห็นปัญหาตรงนี้ก็เลยทรงแต่งตำราบาลีไวยากรณ์ขึ้นมา ย่นระยะเวลาจาก3ปีมาเป็น4เดือน5เดือน
ครับท่านผู้ชมท่านรองอธิการบดีนอกจากเป็นรองอธิการบดีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรแล้วอีกส่วนหนึ่งที่ท่านได้ศึกษามาแล้วแล้วจบแล้วก็คือสำเร็จการศึกษาเปรียญธรรม9ประโยคมาแล้ว
ครับ
ก็เรียกว่าได้ใช้หลักสูตรของสมเด็จพระมหาสมณเจ้าเรียนมาตั้งแต่เปรียญธรรม1
ได้
2 จนถึงเปรียญ9ตรงนี้มีอะไรจะเล่าท่านผู้ฟังบ้างครับท่านผู้ชมบ้างครับ
ใช่ แม้แต่จบปริญญาธรรม9ประโยคนะครับก็ยอมรับว่าเรายังไม่สิ้นสุดหรอกเรายังถือว่าเราเรียนมันยังต้องมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่จะต้องเรียน แต่สิ่งหนึ่งที่ได้ประโยชน์นะครับก็คือเราได้เรียนไวยากรณ์จาก ตำราที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้าทรงแต่งแล้วเราก็เข้าใจ ว่าบาลีไวยากรณ์ได้จากพื้นฐานที่เป็นหนังสือที่พระองค์ท่านทรงแต่งตรงนี้ครับแล้วไวยากรณ์เนี่ยลืมไม่ได้นะครับ เราต้องจำตลอดไปจนกระทั่งถึงปริญญา9เพราะฉะนั้นมันเป็นสูตรในการที่เราจะต้องแต่งประโยคหรือการที่เราจะต้องอธิบายความอะไรต่างๆอยู่ ลืมไวยากรณ์มันก็จะทำให้เรา แต่งผิดพลาดผิดเพี้ยนไปครับ
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นก็เป็นตำราที่เป็นคู่มือของทุกคนที่เรียนบาลีในประเทศไทยนี้ครับ
นี่ ครับผม นี่เป็นคุณูปการที่พวกเราแล้วก็ท่านทั้งหลายที่ติดตามรับชมกันได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้นะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
ในปีสำคัญในห้วงสำคัญปีนี้ทราบว่าแม้แต่องค์การยูเนสโกนะฮะองค์การสากลสำคัญสากลของโลกนะฮะได้ยกย่องให้พระองค์ท่านเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้วย
เป็นสิ่งที่ชาวไทยทุกคนนะครับควรจะต้อง ได้ อนุโมทนาสาธุการแล้วก็ร่วมสดุดีในสิ่งที่เป็น เป็นสิ่งที่พระองค์ท่านทรงได้ทำมานะสิ่งที่ได้คือสิ่งที่พระองค์ท่านทรงทำมาและปรากฏเป็นรูปธรรม แล้วก็นำผลสัมฤทธิ์สู่วงกว้างครับแสดงว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นน่ะ มันส่งผลสัมฤทธิ์ต่อวงกว้างนะเขายกตัวอย่างก็คือว่าพระองค์ท่านทรงเป็นผู้ทำการศึกษาขั้นพื้นฐาน แล้วต่อมามันกลายเป็นโรงเรียน ประถมมัธยมต่อมา ซึ่งรัฐบาลก็มารับผิดชอบต่อจากสิ่งที่พระองค์ท่านทรงทำ เรารู้ว่าโรงเรียนเบื้องต้นเกิดขึ้นที่วัด นั่นแหละคือคนที่ทำก็คือสมเด็จพระมหาสมณเจ้าทรงเอาวัด
เรียกว่า
เป็นโรงเรียนต้นแบบ
ครับ
นะจากนั้นก็ขยายไปตามวัดต่างๆท้ายที่สุดเมื่อมันอยู่ตัวแล้วก็โอนไปให้รัฐบาลจัดการก็ตั้งเป็นโรงเรียนอะไรต่างๆเกิดขึ้นมาครับ
เรียกว่าพระองค์ทรงวางเสาเข็ม
วางเสาเข็มไว้ก่อน
เสาเข็มการศึกษาให้ประเทศของเรามา
ต้อง ถูกต้อง
ใน นามของวัดบวรนิเวศวิหารเองและใน นามของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเองในห้วงสำคัญเช่นนี้ จะได้มีส่วนร่วมกันเฉลิมฉลองหรือมีส่วนร่วม ในปีสำคัญตรงนี้อย่างไรบ้างครับ
ก็ เรื่องจากงานนี้มันเป็นงานใหญ่ นะมันก็ร่วมกันหลายภาคส่วนนะครับ รัฐบาลก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็มอบหมายให้ กระทรวงศึกษาธิการโดยสภาการศึกษาเป็นผู้ขับเคลื่อนสำคัญ ร่วมกับองค์กรที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นมหามกุฏมหาจุฬา วัดบวรนิเวศวิหารคณะธรรมยุตหรือมูลนิธิมหามกุฏหรือทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ท่านในนามที่พระองค์ท่านได้ทรงตั้งไว้ครับมาเป็นหน่วยงานขับเคลื่อนสำคัญ
ทราบว่าทางมหาวิทยาลัยเองก็เตรียมจัดนิทรรศการเพื่อ
จัดนิทรรศการด้วยแล้วก็ จัดสัมมนา
ครับ
นะซึ่งกำลังรันโปรแกรมว่าอย่างไรเสียภายในปีนี้
ครับ
นะครับต้องให้เป็นรูปธรรมให้ได้ครับ
เพราะฉะนั้นท่านญาติโยมติดตามนะฮะถ้านิทรรศการที่มหาวิทยาลัยพร้อมเมื่อไหร่เราก็จะได้นำมาบอกกันแล้วก็เชิญชวนท่านถ้าไปชมด้วยตัวเองไม่ได้ก็อาจจะเป็นชมแบบวิชวลออนไลน์อะไรแบบนี้ไปนะครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรองอธิการบดีครับผม
เราจะได้ ครับ
ท่านญาติโยมสาธุชนนะฮะวันนี้ได้รับทราบพระเกียรติคุณสำคัญของบุคคลสำคัญของแผ่นดินและของโลกนะฮะสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสในห้วงปีสำคัญนี้ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะฮะได้น้อมนำหลักธรรมที่ท่านเคยรจนาไว้ทรงมีพระนิพนธ์ไว้ไปศึกษานะเอาไปเป็นแนวทางการใช้ชีวิตและที่สำคัญที่สุดนะฮะอย่าลืมติดตามนะฮะเราจะได้ มาบอกกล่าวกันว่าเราจะมีกิจกรรมมีนิทรรศการอย่างไรต่อไปนะฮะวันนี้เวลาหมดแล้วขอทุกท่านจงมีความสุขความสวัสดีความเจริญในพระธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
มหามกุฏ มุ่งมั่นพัฒนา ก้าวหน้าไม่
มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นสถาบันการศึกษาของสงฆ์แห่งแรกของประเทศไทยดำเนินการภายใต้ปรัชญาที่ว่าความเป็นเลิศทางวิชาการตามแนวพระพุทธศาสนาปัจจุบันตั้งอยู่ที่ตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมเปิดสอนระดับอุดมศึกษาปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกเปิดรับสมัครทั้งพระภิกษุสามเณรและประชาชนทั่วไปแบ่งออกเป็น4คณะวิชาคือคณะศาสนาและปรัชญาคณะมนุษยศาสตร์คณะสังคมศาสตร์คณะศึกษาศาสตร์และบัณฑิตวิทยาลัยโดยมีทั่วประเทศ7วิทยาเขต3วิทยาลัยดังนี้วิทยาเขตมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดนครปฐมวิทยาเขตอีสานจังหวัดขอนแก่นวิทยาเขตล้านนาจังหวัดเชียงใหม่วิทยาเขตศรีธรรมาโศกราชจังหวัดนครศรีธรรมราชวิทยาเขตร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดวิทยาเขตศรีล้านช้างจังหวัดเลยมหาประชาบดีเถรีวิทยาลัยจังหวัดนครราชสีมาสำหรับการศึกษาของสตรีและแม่ชีโดยเฉพาะวิทยาลัยศาสนศาสตร์ยโสธรจังหวัดยโสธรวิทยาลัยศาสนศาสตร์เฉลิมพระเกียรติกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์
เรามหามกุฏไม่หยุดนิ่ง มุ่งมั่นจริง
และนี่คือช่วงมมร.คู่ไทยครับ คุณผู้ชมครับมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยยังคงยืนหยัดในการสร้างสรรค์กิจกรรมต่างๆเพื่อสังคมและก็เป็นการวางรากฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้กับเยาวชนของชาติเสมอมานะครับคู่กับสังคมไทยสร้างสรรค์สังคมไทยตลอดไป ในช่วงธรรมนำชีวิตในวันนี้ไปตามติด พระวิทยากรหรือท่านวิทยากรที่ได้ กราบนิมนต์หรือเรียนเชิญมาสร้างสรรค์กำลังใจสร้างสรรค์แรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมนะครับว่าช่วงของการนำพาธรรมะหรือนำหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนามานำพาชีวิต จะเป็นอย่างไรได้ผลสำฤทธิ์อย่างไรบ้างติดตามรับชมได้ในช่วงธรรมนำชีวิตครับ
Hello, this is a Sadhu Kopabbaja project organized by Mahamakut Buddhist University, and this is a pioneer project in order to teach our young generations to learn about the virtue of Buddhism, to let them experience what Buddhism is all about. For many generations, we have been believing in Buddhism, and then it is our culture in Thailand to have their sons to ordain as a novice or monks once in their life.
And we have a very smart novices here from Shrewsbury School, who are altogether 15 of you, isn't it? Am I right? 15, yeah. So here are the four of them who is representing those 15 smart novices. And we will see that how they have been spending their time nearly 2 weeks. To be exact, it's about 20 days. So what is your name and how old are you?
I'm Samanen Gon and I'm 13 years old.
I'm Samain Max and I'm 13 years old.
I'm Samanin Latte and I'm 13 years old.
I'm Samanin Gut and I'm 13 years old.
So we got here all the 13, age of 13 here. And so far, the age group in this project is around 13, 14, 15. So we have something, the three ages of this kind of a group age group. How it would be after you put your robe?
I knew that we were going to have more independence, such as washing your clothes by yourself or cleaning the bath plates.
I guess that it is more kind of a self-reliant than independent. But independent is sometimes we have to be very careful because we are dependent, not independent, because you can't live by yourself, can you? No, you see, we are dependent creatures actually. We are not independent. But independent in terms of your thinking, in terms of your thought is very important. So during the course, what you have learned for 20 days, any sort of a knowledge, any sort of a Buddhist philosophy, what you remember and then you like it most?
Same. It's like <clears throat> doing everything by yourself. Like so like we get to wash our own clothes and like ล้างบาตร also and like so like we know like how to do it and like help ourselves out in like the future.
So it means that once you disrobe and then go back to your home, are you going to do your own dishes?
Sometimes.
<laughs> What about Max?
I think we definitely got like more skills, and I think like I've tried new stuff because like I never actually like washed my own clothes. So like now when I like finish this ordain, I think I'm gonna like wash my own clothes like sometimes and like help my nanny.
Excellent. That's a very good idea. So it is not only the washing as a literally washing, but you are reflecting in your mind. It is a washing of your mind from all your anger, all your mental distractions, all your kind of bad things, bad emotion in your mind, I guess. That is a very good lesson. What about Korn, do you have any special activities you have learned during these 20 days?
I like sweeping the floor. It's not as bad as I thought, and it's also fun because like you get to communicate with other people.
Sweeping the floor. What about Latte?
I like ล้างบาตร like so like you get to like ล้างบาตรให้พระอาจารย์ so like
So when God said that the mind is dirty or mind is not purified, what do you mean by that? Max?
So like if like you have like lots of like bad memories or you're thinking of something bad, you can just concentrate on like meditating and only saying like put toe and like focusing on like the breathing, and then it's gonna help you a lot.
Wow. Did you practice that one as well?
Yes, like ตอนทำวัดเช้ากับเย็นเสร็จ like we get to like นั่งสมาธิ meditate for like 30 to 40 minutes like every day.
Is that difficult to sit quietly like the 30 to 40 minutes?
At first it was difficult, but like once I started training, I've gotten more calm, so like time runs faster.
What do you think about the Sword Mon, the chanting?
I like it because like I think it's like a way of like a good stuff where you can benefit and other people can also benefit.
When you chant, do you really understand what you are chanting about?
There are translations on the book so we can
Great, great.
know what we are chanting and what things we're saying.
Towards the end of this interview, do you have anything to say to our audience here? Do you want to share your experience? What was your reaction to this program? Have you transformed? Have you changed yourself from the what you to be as a boy now, and then more or less have you matured so far, something like that?
I think ordaining helped you both mentally and physically, and I think that some people may say that it's going to be a very rough experience, but then if you try it, I think it's going to be a very good experience for you, and I think you're going to improve like mentally and both physically, and you're going to learn a lot of skills.
What about Korn?
You get to hang out with a lot of people and like you will know their perspective of like why they came here.
Latte?
Like you get to learn more about like Buddhism, like วัฒนธรรมไทย and ธรรมะ yeah.
So if you have to define Buddhism in a one word, what do you say?
Peaceful.
Peaceful. So you have seen that how these little cuties have developed within the 20 days, how they have transformed from a simple boy living their lavish life in their lifestyle, but suddenly with the monkhood, with the novicehood, they were trained To stand by themselves, to live by themselves. They have to do their own laundry, they have to do their own dishes. So, in a way that they become more responsible for their action, they are more aware of what they are doing, they are more aware of how to really restrain their emotions and their action in a way that they can really purify, they can calm their mind. That is what they have been saying. And I guess that this project, Sadhu Kho Pabbajja, which simply means that ordination is good indeed, really show us that how this ordination, it is not only a simple culture or tradition, but it's really culture our human mind. Thank you.
โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย มีวิสัยทัศน์คือ พัฒนาการสอนศีลธรรม เพื่อสร้างเยาวชนที่ดีแก่สังคม บน 4 พันธกิจนั้นก็คือ 1. พัฒนาพระสอนศีลธรรม ให้มีศักยภาพในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา 2. วิจัยและพัฒนาเพื่อแสวงหาองค์ความรู้และติดตามประเมินผล 3. บริการวิชาการด้านพระพุทธศาสนา ทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม เพื่อพัฒนาสังคมตามแนววิถีพุทธ 4. บริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อยกระดับโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน รับสมัครพระภิกษุทั่วประเทศเข้ามาเป็นพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน และอบรมตามหลักสูตรที่ทางโครงการกำหนดให้ได้มาตรฐาน และส่งออกไปสอนตามสถานศึกษาต่างๆ
ทรงประกาศสถาปนาในเบื้องต้น มหามกุฏราชวิทยาลัย
นี่คือช่วงธรรมนำชีวิตครับ ชีวิตมีคุณมีค่าถ้าหากว่าถูกนำหน้าโดยหลักธรรม ชีวิตมีธรรมทุกอย่างก็จะง่ายงามตามธรรมชาตินะครับ นี่คือทั้งหมดของรายการรู้ธรรมนำชีวิตในเช้าวันนี้ ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรับชมนะครับ สามารถชมรายการย้อนหลังได้ผ่านช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอณขณะนี้นะครับ โอกาสหน้าครั้งต่อไปคงจะได้พบกันอีกนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ